ก็ส่วนใหญ่เฮียทำงานกับคนลักษณะวิธีการคือ top down ก็ทำงานกับคน ที่ขึ้นตรง แล้วก็สื่อสารไป ต้องการคนที่ทำงานด้วยที่เรียนรู้เร็ว ตอบสนองเร็ว แล้วก็มี mindset นะครับ ผมคิดว่า mindset ของคนทำงานสำคัญ เวลาเฮียฮอเลือกทำงานกับคน ไม่ว่าจะเป็นระดับไหนแล้วแต่ เฮียมองเรื่องเดียวเลย เรื่อง mindset ของคนคนนั้น ความสามารถความถนัดเป็นเรื่องรอง mindset ที่ว่าก็คือความสนุก ในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แค่ไหน 2. เป็นคนที่วิ่งหาหรือแสวงหาความท้าทายขนาดไหน เพราะว่าคนบางคนเจอเรื่องนิดหน่อยก็ ไม่ไหวละงั้นคนอย่างนั้นก็ทำงานกับเฮียไม่ได้ สุดท้ายคือมี passion เราต้องมี passion ด้วยกัน ไม่ว่าคุณจะอยู่ในเลเวลไหน passion คือพลังสำคัญ ในการผลักดันให้คนคนหนึ่ง สู่เป้าหมาย ของเขาได้อย่างผมคิดว่าไม่ย่อท้อ